ศึกษาอริยสัจสี่ต้องผ่านกายเท่านั้น คำสอนหลวงปู่เสากันตสีโล เมื่อกล่าวถึงพระอริยสงฆ์ฝ่ายปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแล้ว หลวงปู่เสากันตสีโล ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบองค์หนึ่งแห่งยุค ทั้งนี้กล่าวได้ว่าท่านเป็นพระสงฆ์ผู้เคร่งครัดตามจรรยาแห่งพระวินัยอย่างยิ่ง เมื่อจะกล่าวถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ก็จะต้องนึกถึงหลวงปู่เสากันตสีโล ผู้เป็นอาจารย์เช่นกัน หลวงปู่เสากันตสีโล เป็นพระสงฆ์ที่มีความสุขุม และมีจริยาวัตรงดงาม มาตั้งแต่สมัยที่ท่านบวชใหม่ๆ ซึ่งเป็นนิสัยเดิมของท่าน ที่ท่านเป็นคนพูดน้อย รักสันโดษ แต่ในเวลาที่หลวงปู่เสาแสดงพระธรรมเทศนาให้คณะศรัทธาญาติโยมฟังนั้น จะมีความลึกซึ้งแหลมคมยิ่งนัก ถึงแม้ว่าจะเป็นการแสดงธรรมเพียงเล็กน้อยก็จริง แต่คำคมที่แสดงออกมานั้น สามารถชนะจิตใจของผู้ฟังธรรมได้อย่างน่าอัศจรรย์ ธรรมะที่ท่านแสดงในครั้งนั้นมีใจความว่า การให้ทานอันใดก็ให้กันมามากแล้ว ย่อมมีพลานิสงส์มากเหมือนกันแต่ยังสู้ผู้เข้ามาบวชเป็นตาผ้าขาว เป็นแม่ชี แล้วรักษาศีลอุโบสถไม่ได้ มีอานิสงส์มากกว่าให้ทานนั้นเสียอีก ถ้าใครอยากได้บุญมากๆ เพื่อได้ไปสวรรค์ไปพระนิพพาน หรือเพื่อการพ้นทุกข์แล้วล่ะก็ ควรบวชเป็นตาผ้าขาว เป็นแม่ชี รักษาศีลอุโบสถเสียในวันนี้ เพียงประโยคเท่านี้ท่านสามารถน้อมนำจิตใจของคณะลูกศิษย์ทั้งหลายที่ฟังในครั้งนั้น ได้หันมาปฏิบัติดีด้วยการเจริญศีล สมาธิ ปัญญา ดังนั้นเราจะเห็นความแยบยลในคำพูดของหลวงปู่เสากันตสีโล พระบุพาจารย์ของพวกเราว่า ท่านสามารถกำหนดรู้วาระจิตของผู้ฟังธรรมขนาดไหน กล่าวได้ว่าหลวงปู่เสาเป็นพระผู้มีน้ำใจอันบริสุทธิ์ยิ่งรูปหนึ่ง ซึ่งท่านได้พยายามรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้ได้รับความสุข พ้นจากทุกข์ที่กำลังรุมล้อมรอบกาย ท่านพยายามสั่งสอนพวกเราให้ได้มีหลัก มีที่พึ่งคอยยึดจิตใจ ไม่ให้ตกลงสู่ที่ชั่ว ฉะนั้นเราควรเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของท่านบ้าง แม้จะเป็นส่วนน้อย ก็ยังดีกว่าเราเพียงรู้จักชื่อท่านเฉยๆ นอกจากนั้นในด้านสมาธิ ท่านพระอาจารย์ใหญ่ทั้งสองท่าน ให้หมายเอาการพิจารณากายให้เป็นหลักประกันที่สำคัญยิ่ง ทั้งยังได้ยกตัวอย่างมากมาย นับตั้งแต่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดถึงพระสาวกเจ้าทั้งหลาย ท่านยืนยันอย่างแน่วแน่ว่า ผู้ที่จะเข้าผ่านสู่อริยสัจนั้น จะไม่พิจารณากายไม่มีเลย จตุราลักษณ์เป็นหนังสือที่หลวงปู่เสาร์ได้บรรจงแต่งไว้ เพื่อพวกเราที่เป็นพุทธบริษัทควรได้อ่านได้ศึกษา โดยท่านได้แสดงแต่งไว้ดังนี้ หนึ่ง ให้มนุษย์เราทุกคนรู้จักระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คือให้เจริญพุทธานุสติ สอง ให้มนุษย์เราทุกคนเมื่อเกิดมาแล้ว เข้าใจตนเองว่านับถือพระพุทธศาสนาแล้ว ให้เจริญเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นนุสติ สาม ให้มนุษย์เราทุกคนจงรู้ว่า เมื่อเกิดมาแล้วจงรู้กฎของอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ซึ่งเราทุกคนหนีสิ่งเหล่านี้ไปไม่ได้ คือการเกิด แก่ เจ็บ ตาย ให้เจริญความไม่เที่ยง มีความทุกข์ และไม่ใช่ตัวตนเราเขา ฉะนั้นให้เจริญอสุภานุสติ สี่ ให้มนุษย์เราทุกคนจงพิจารณากองทุกข์ นับตั้งแต่เกิดมาจนวาระสุดท้าย คือความตาย เพราะทุกคนหนีความตายไปไม่ได้ ให้เจริญมรณานุสติ หลวงปู่เสาร์ยังได้กล่าวย้ำเรื่องกรรมไว้ในหนังสือจตุราลักษณ์ หรือลักษณะสี่ประการดังต่อไปนี้ว่า คนเหล่านี้ย่อมมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เมื่อยังมีชีวิตอยู่ กรรมนั้นจักเป็นทายาท ให้เราได้รับผลของกรรมนั้นสืบต่อๆไป นอกจากนี้หลวงปู่เสาร์ยังได้กล่าวความหมายเป็นนัยยะสืบเนื่องว่า กรรมนี่แหละย่อมจำแนกแจกสัตว์ให้เป็นไปต่างๆนานา ให้เลว ให้ดี ให้ชั่ว ให้ประเสริฐ ก็เป็นเพราะผลของกรรมที่ทำไว้ วิปัสสนานี้มีผลอานิสงส์ใหญ่ยิ่งกว่าทาน ศีล พรหมวิหารภาวนา ย่อมทำให้ผู้เจริญนั้นมีสติไม่หลงเมื่อทำการกริยา มีสุคติภพคือมนุษย์และโลกสวรรค์เป็นไปในเบื้องหน้า หากยังไม่บรรลุผลทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ถ้าอุปนิสัยมรรคผลมี ก็ย่อมทำให้ผู้นั้นบรรลุมรรคผล ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานได้ในชาตินี้นั่นเทียว อันหนึ่ง ยากนักที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์ เพราะต้องตั้งอยู่ในธรรมของมนุษย์ คือศีลห้า และกุศลกรรมบทสิบ จึงจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ชีวิตที่เป็นมานี้ก็ได้ด้วยยากยิ่งนัก เพราะอันตรายชีวิตทั้งภายในภายนอกมีมากต่างๆกัน การที่ได้ฟังธรรมของสัตบุรุษคือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ก็ได้ยากยิ่งนัก เพราะการที่ว่างเปล่าอยู่ไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกยืดยาวนานนัก บางคาบบางสมัยจึงจะมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกสักครั้ง เหตุนั้นเราทั้งหลายพึงอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิด อย่าให้เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนานี้เลย